สวัสดีค่ะ ตอนนี้รักอยู่ที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว หก ป่าโมกค่ะนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการนะคะ โครงการนี้อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ อยู่ติดถนนที่ผ่าน อยุธยานะคะ ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะ ป่าโมกแล้วก็ไปอ่างทองค่ะนะคะ ถนนออยู่ติดถนนใหญ่ถนนสี่เลนนะคะ วันนี้รักจะพาไปชมบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ โครงการนี้มีทั้งหมด หกสิบหก ยูนิตด้วยกันนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สิบเอ็ด หลังด้วยกันนะคะ เหลืออยู่ สิบเอ็ด หลังนะคะ มีทาวน์เฮาส์ มีบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มีบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ ทั้งหมดเนี่ย พื้นที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ เป็นพื้นที่ หกสิบ ตารางวานะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ จัดแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบหมดนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนหกหมื่น บาท อันนั้น อันนี้นะคะ เราตกแต่งสวนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โดยรอบตัวบ้านกันก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้พื้นที่โดยรอบตัวบ้านนะคะ ซึ่งตกแต่งสวนเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ บริเวณโดยรอบบ้านนะคะ ค่ะ ด้านหลังเราก็จะมีนะคะ พื้นที่ซักล้างนะคะ ด้านหลังมี เอ่อ พื้นที่ซักล้างนะคะ มี เอ่อ ที่สำหรับตั้งเครื่องซักผ้า ก๊อกน้ำ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กไฟมีฝาครอบเอาไว้นะคะ ค่ะ อันนี้คือพื้นที่ด้านหลังในส่วนของซักล้างค่ะนะคะ แล้วก็มาด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่เหลือนะคะ เพราะว่าตรงนี้ หกสิบ ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะมี ที่สำหรับฉีดกำจัดปลวกนะคะ เป็นท่อนะคะ ที่เราวางเอาไว้นะ กับโครงสร้างของตัวบ้านนะคะ ฉีดตรงนี้นะคะ แล้วก็น้ำยาเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปรอบตัวบ้านเลยนะคะ อันนี้สำหรับน้ำยากำ- กำจัดปลวกนะคะ ตรงนี้เป็นถังบำบัดนะคะ ถังบำบัดน้ำเสียนะคะนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราถ่ายสิ่งปฏิกูลนะคะ มันก็จะเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะแยก เอ่อ ของ น้ำออกจากสิ่งปฏิกูลนะคะแล้วก็ปล่อยน้ำออกไปนะคะส่วนของเสียก็อยู่ในนี้นะคะใช้เป็นนานๆเราก็ต้องดูดออกสักครั้งหนึ่งค่ะนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นลานจอดรถนะคะที่ที่จอดรถนะคะจอดรถได้สองคันค่ะนะคะพื้นที่จอดรถนะคะหน้าบ้านจอดรถได้สองคันมีปลั๊กไฟนะคะสำหรับไว้เสียบนะคะสมมุติว่าใครที่ใช้รถไฟฟ้า เอ็น จี วี ที่ใช้รถไฟฟ้านะคะก็สามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันค่ะนะคะ ข้างในบ้านนะคะ ก็ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเราเข้าไปดูกันนะคะ ค่ะอันนี้เป็น ภายในบ้านนะคะเข้ามาก็จะเป็น ห้องข้างห้องด้านล่างนะคะ ค่ะนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะที่เราจัดแต่งเอาไว้นะคะจะเป็น ห้องดื่มกาแฟ นะคะอะไรก็ได้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น สำหรับดูทีวีกับครอบครัวนะคะแล้วก็สามารถต้อนรับแขกได้ที่นี่ด้วยนะคะเราจัดเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะมีโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีนะคะแล้วก็มีพรมสวยๆนะคะจัดวางเอาไว้นะคะตรงนี้สามารถต้อนรับแขกได้นะคะพื้นเพดานนะคะสูงประมาณสามเมตรยี่สิบนะคะสามเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะสูงมากค่ะนะคะทำให้เราเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่าเพดานสูงมากเพดานสูงเวลาเราเปิดหน้าต่างลมก็จะเข้ามาดีด้วยค่ะนะคะอันนี้เป็น ห้องนั่งเล่นนะคะค่ะแล้วก็ต่อจากห้องนั่งเล่นนะคะก็เป็นห้องครัวค่ะนะคะห้องครัวที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะมีเคาน์เตอร์ทำครัวนะคะเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยซึ่งเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราสร้างที่นี่เลยนะคะเคาน์เตอร์ครัวของเราสร้างกันตรงนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแข็งแรงทนทานมากนะคะคือถ้าเกิดว่าเราซื้อเคาน์เตอร์ครัวต่างหากมาเนี่ยเวลาอยู่ๆไปนะคะเขาก็จะแยกออกจากผนังนะคะแต่อันนี้เนื่องจากว่าทำกันที่นี่เลยนะคะตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะเป็นอิฐมอญค่ะนะคะเป็นอิฐมอญก่อขึ้นมานะคะแล้วก็ฉาบปูนสองด้านพอหลังจากนั้นก็ ปูด้วยกระเบื้องพื้นด้วยค่ะนะคะค่ะอันนี้เป็นห้องครัวค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าประตูนะคะที่ออกไปเปิดออกไปด้านหลังค่ะนะคะประตูนะคะเป็นประตู เอ่อ วี พี วี ซี ค่ะนะคะ พี วี ซี อีกทีหนึ่งนะคะ เราเคยใช้ประตูไม้นะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือเวลาเขาโดนฝนเขาจะยืดหดได้ แต่อันนี้นะคะจะไม่ไม่ยืดหดค่ะค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงห้องครัวเนี่ยก็จะมีห้องน้ำสำหรับรับแขกด้วยค่ะนะคะ ห้องน้ำสำหรับรับแขกนะคะ หรือว่าเวลาเราอยู่ข้างล่างเราก็ใช้ห้องน้ำข้างล่างได้นะคะ มีห้องน้ำสองห้องนะคะ มีห้องน้ำสองห้องด้วยกันนะคะ มีกระจกขั้นนะคะ มีสเต็ปพื้นนะคะ น้ำจะไหลจากข้างบนลงมาสู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีที่วางอุปกรณ์นะคะ สบู่ แชมพู ยาสระผม ครีมนวดผมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราทำปลั๊กสำหรับเสียบเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะนะคะ กระเบื้องพื้นจะเป็นกระเบื้องแบบกันลื่นค่ะนะคะ การที่เราซื้อบ้านที่เป็นหมู่บ้านนั้น เขาจะเลือกวัสดุที่ถูกต้องให้กับเรานะคะ เพราะว่าถ้าบางทีเมื่อก่อนรักเองสมัยก่อนยังไม่ได้ทำบ้าน เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันต้องเลือกกระเบื้องที่ไม่ลื่นใช้ในห้องน้ำ อันนี้จะเป็นกระเบื้องสากนะคะ เวลาเราเดินหรือว่าเท้าเราเปียกน้ำจะไม่ลื่นค่ะ ส่วนกระเบื้องพวกนี้ เป็นกระเบื้องลื่น ซึ่งเขาไม่นิยมเอามาปูพื้นค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาเราไม่รู้เนี่ยเราอาจจะเลือกกระเบื้องผิดได้ค่ะนะคะค่ะ อันนี้คือพื้นที่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ที่รักอยากจะพาไปดูก็คือเราจะมีห้องนะคะ เก็บของใต้บันไดด้วยนะคะ ห้องเก็บของใต้บันไดที่กว้างขวางนะคะ รักเองก็เข้ามายืนได้เลย เพราะว่าเพดานสูงมากค่ะนะคะ ห้องเก็บของใต้บันได สามารถเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ เครื่องดูดฝุ่น อุปกรณ์ทำสวนนะคะ เก็บเอาไว้ในนี้ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ชั้นบนนะคะ อันนี้นะคะบันไดเป็นบันไดไม้ค่ะ ชั้นบนมีสามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น ช่องรับแสงค่ะนะคะ ซึ่งบางที่เนี่ยเขาก็จะทำเป็น ผนัง ทึบๆเอาไว้นะคะ ถ้าเราทำเป็นผนังทึบสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตรงนี้นะคะจะมืดค่ะนะคะ เราก็เลยทำเป็นช่องรับแสงเอาไว้นะคะ ทำให้บ้านนั้นดูสว่างค่ะ ช่วงกลางวันไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ขนาดพื้นที่นะคะ ก็ แปดเมตรคูณสี่เมตรค่ะนะคะแปดเมตรคูณสี่เมตรเป็นห้องนอนใหญ่ทีเดียวนะคะ มี ตู้โต๊ะเครื่องแป้งเตียงนอนนะคะตู้โต๊ะหัวเตียงแล้วก็มีชั้นวางทีวี ตู้ใส่เก็บของลิ้นชักนะคะ มาเป็นชุดเลยนะคะด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ข้างนอกนะคะเปิดมาก็จะเป็น ระเบียงนะคะระเบียงที่สามารถออกมายืนชมวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ สำหรับเพื่อนบ้านนะคะภายในหมู่บ้านนะคะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นทั้งหมดค่ะนะคะที่เห็นอยู่เนี่ยที่สร้างเสร็จแล้วนะคะก็มีเจ้าของหมดแล้วนะคะมีคนอยู่แล้วทั้งหมดค่ะนะคะส่วนหลังนี้ก็จะเป็นหลังที่เรากำลังเร่งส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าเป็นบ้านที่ลูกค้าซื้อแล้วนะคะหลังถัดๆไปยังว่างอยู่นะคะตอนนี้ที่ลูกค้าเข้ามาแล้วสามารถซื้อได้เลยก็คือบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะที่เราทำสำเร็จรูปแล้วนะคะหกสิบตารางวาราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนหกหมื่น บาทค่ะส่วนบ้านที่เราเห็นฝั่งตรงข้ามที่ยังสร้างไม่เสร็จนั้นนะคะราคาอยู่ที่ สามล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะนะคะสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะห้าสิบห้าตารางวานะคะสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะถ้าเห็นวัสดุที่เราใช้ก็จะเห็นว่าเราใช้อิฐมอญนะคะอิฐมอญนะคะค่อยๆก่อขึ้นมาทีละก้อนทีละก้อนนะคะจนเป็นตัวบ้านนะคะใช้อิฐมอญก่อขึ้นมาพอก่อเสร็จแล้วนะคะเราก็เริ่มฉาบนะคะฉาบฉาบฉาบให้เรียบนะคะให้ดูสวยงามนะคะพอหลังจากฉาบเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเริ่มลงสีนะคะก็จะเห็นเป็นสีที่เราทาไล่เรียงกันมานะคะแล้วก็มาเป็นบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างนะคะนั่นแหละค่ะถ้าลูกค้าได้มาดูตอนนี้ก็จะเห็นว่าที่ไปที่มาของบ้านที่กว่าจะมาเป็นบ้านหลังนี้นั้นเรา พิถีพิถันจริงๆนะคะบ้านแต่ละหลังเนี่ยค่ะใช้อิฐหลายหมื่นก้อนเลยนะคะอิฐมอญเล็กๆค่อยๆก่อนะคะหลายหมื่นก้อนกว่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ในห้องน้ำอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผนังนั้นเราใช้อิฐมอญทั้งหมดค่ะนะคะค่ะ อันนี้ก็คือบ้าน ที่เป็นห้องนอนห้องนอนใหญ่นะคะส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ห้อง ห้องนอนที่สองกันนะคะค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะเป็นขนาด สามเมตรครึ่งคูณสี่เมตรค่ะนะคะสามเมตรครึ่งคูณสี่เมตรนะคะแล้วก็เตียงอันนี้ก็เป็นเตียงนอนใหญ่นะคะขนาดหกฟุตค่ะนะคะเป็นเตียงนอนใหญ่ขนาดหกฟุตนะคะแล้วก็มีตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งให้พร้อมเสร็จเลยนะคะถ้าสังเกตจะเห็นว่านะคะบ้านที่เราตกแต่งให้นั้นทุกอย่างจะแมทกันหมดเลยนะคะเข้ากันสีสีเฟอร์นิเจอร์สีผ้าม่านสีวอลเปเปอร์สีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะจะเข้ากันได้ทั้งหมดเลยค่ะอันนี้เป็นบ้านที่โครงการตกแต่งให้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีความลงตัวทั้งหมดนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปซื้อเองอาจจะไม่ได้สีที่ match กันขนาดนี้นะคะค่ะถ้าเกิดว่าซื้อของโครงการเนี่ยก็จะได้บ้านแบบนี้เลยค่ะนะคะต่อไปเป็นห้องนอนที่สามค่ะนะคะห้องนอนที่สามก็ตกแต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะก็เหมือนเดิมนะคะมีผ้าม่านวอลเปเปอร์เฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะไว้พร้อมสรรพเลยนะคะเวลาลูกค้ามานี่ก็คือเข้ามาหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้านะคะใช้ได้สองท่านนะคะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะข้างบนก็จะมีห้องน้ำนะคะ ชั้นบนมีห้องห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะมีหน้าต่างนะคะที่สามารถเปิดได้สองด้านนะคะ ค่ะ ก็พื้นเพดานสูงค่ะนะคะคือห้องน้ำนั้นเราเคยทำทำเป็นสองห้องน้ำนะคะ อยู่ด้านบนนะคะแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ชอบนะคะลูกค้าชอบที่เป็นห้องน้ำห้องเดียวแต่ว่าพื้นที่ใหญ่มากๆเลยนะคะเพราะว่าหลายคนก็อาจจะชอบมาทำกิจกรรมในห้องน้ำอย่างเช่นบางทีเข้าห้องน้ำก็อ่านหนังสือไปด้วยแบบนี้ค่ะเพราะว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่กว้างนะคะเราก็สามารถอยู่ในที่นี้โดยไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นนะคะเพราะว่าตรงนี้เรามีบานประตูนะคะบานหน้าต่างที่สามารถเปิดออกให้อากาศถ่ายเทได้นะคะเวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็เปิดให้อากาศถ่ายเทได้เพราะนั้นเราสามารถอยู่ในห้องน้ำได้นานๆโดยไม่รู้สึกอึดอัดนะคะไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่ามีกลิ่นนะคะแล้วก็ห้องน้ำจะไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคด้วยนะคะเพราะว่ารับแสงเต็มๆนะคะรับแสงแดดเต็มๆเลยค่ะอันนี้เป็น ห้องน้ำที่อยู่ด้านบนแล้วก็ข้างบนเป็นสามห้องนอนนะคะสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะหนึ่งห้องน้ำใหญ่ๆนะคะ ค่ะ แล้วก็บันไดเราใช้บันไดไม้นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว หก ป่าโมกของเรานะคะ เรายังมีอยู่นะคะ มีทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ ราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทสำหรับทาวน์เฮาส์สองชั้นที่เหลืออยู่หลังเดียวนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ค่ะนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคาอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านต้นๆนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ หกสิบ ตารางวา ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนหกหมื่น บาทนะคะ แวะเข้ามาชมพูดคุยกันก่อนได้ค่ะนะคะ มาไม่ถูกนะคะ พิมพ์ใน Google ได้เลยค่ะว่าบ้านฟ้าเคียงดาว หก ป่าโมกนะคะ สามารถ Google จะพามาที่นี่ได้ค่ะนะคะ มาพูดคุยมาปรึกษาหารือกับฝ่ายขายของเราก่อนนะคะ ฝ่ายขายของเรานั้นมีความชำนาญเชี่ยวชาญในการขายบ้านนะคะ เรียกว่าอยู่กันมานานนะคะ เขาสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้เป็นอย่างดี อะไรที่เป็นปัญหาของลูกค้า แต่ไม่ใช่ปัญหาของทาง ฝ่ายขายของเรานะคะ เขาสามารถตอบไขข้อข้องใจให้กับลูกค้าได้ทุกเรื่องเลยนะคะ สนใจเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อบ้านคิดถึงโครงการบ้านฟ้าเคียงดาวค่ะ